อ่าครับวันนี้เราจะมานะต้มใบรางจืดกินกัน ก็ใบรางจืดเนี่ยก็ผมหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต นะครับ ก็สามารถที่จะ ช่วยลดไขมันในตับได้ นะพอดีผม มีปัญหาเกี่ยวกับเออเรื่องไขมันพอกตับ นะครับ เริ่มจะมีไขมันในตับแล้ว ก็เลยหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ได้มาเจอสมุนไพรไทยนะครับรางจืด นะ ก็มีสรรพคุณนะช่วยล้างพิษ ในร่างกายแล้วก็ช่วยลดไขมันในตับ ได้นะครับ ก็หาซื้อไม่ยากครับต้นรางจืดมีขายทั่วไปนะสี่ห้าสิบบาทนะบางที่ก็ยี่สิบสามสิบบาทก็มีขายแล้วต้นเล็กหน่อย อันนี้ผมก็เพิ่งเอามาปลูก นะก็เป็นง่ายเนาะปลูกง่ายครับ โตไวอันนี้ผมเด็ดมาแล้ว ประมาณเจ็ดใบนะก็เดี๋ยวเราไปล้างแล้วก็ไปต้มกัน อ่านะครับตอนนี้ผมก็ ตั้งน้ำแล้วน้ำที่ใช้ก็ประมาณเนี่ยครับ ขวดลิตรครึ่ง ก็เดี๋ยว รอต้มให้มันเดือดแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ใบลงไปนะ นะครับตัวนี้เพื่อนๆก็ลองไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต เพิ่มเติมดูก็ได้นะครับว่าสรรพคุณมันมีอะไรบ้าง นะ แล้วก็ลองทำกินดูนี่ผมก็เพิ่งจะลองทำครั้งแรกก็ไม่รู้กินแล้วจะเป็นยังไง แต่ว่าเขาก็แนะนำให้กินสักประมาณสักวันสองวันแล้วก็เว้น สักวันสองวันแล้วค่อยกินใหม่ ถ้ากินต่อเนื่องน่าจะไม่ดี นะครับ ก็ทำไม่ยากครับก็เดี๋ยวรอน้ำเดือดเราใส่ น้ำเดือดจัดแล้วก็ใส่ประมาณสักสิบหรือสิบห้านาทีประมาณนี้แหละ ก็น่าจะใช้ได้ละ อ่าครับตอนนี้น้ำก็เดือดแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวเรา เอาใบรางจืด มาใส่กันนะ นะครับ เตาหลิวหน่อย นะครับ ก็เอาใส่ไปเลย นะ เดือดเดือดนี่แหละปึ๊บ นะครับใส่แล้วก็กด ค่อยๆกดลงไป นะครับเสร็จแล้วเราก็เบาไฟ นะ เบาไฟให้น้ำมันเดือดน้อยๆ นี่มันดับไปยังเนี่ย ยังนะ มันเดือดน้อยๆครับก็ต้มทิ้งไว้ประมาณสักสิบห้านาที ครับก็ให้เดือดน้อยๆอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็จับเวลานะ สิบห้า นาที แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน จะเป็นแบบไหน อ่า ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ สิบ นาที ที่เราต้มรางจืด มันมืดหน่อยนะ ผมเลยเอาไฟฉายมาส่อง น้ำก็ออกเขียวๆแล้ว ยังกระชาเขียวเลย นะครับ ก็เดี๋ยวรออีกสักห้านาทีนะ ก็คิดว่าน่าจะได้ที่แล้ว นะครับ ก็ต้มไม่ยากนะเพื่อนๆ ก็ลองลองต้มดู